ดูความคืบหน้าเรื่องไฟไหม้บ่อขยะที่ปราจีนบุรีกันหน่อยนะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมายังคงมีไฟที่ปะทุขึ้นมาอีกค่ะ ซึ่งล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีก็เลยลงพื้นที่ไปคัดกรองประชาชน ที่น่าจะได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้บ่อขยะเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีครั้งนี้นะคะ โดยสถานการณ์ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาพบว่ามีกลุ่มควันไฟที่พวยพุ่งออกมาหลายจุด เจ้าหน้าที่ต้องนำรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำเพื่อสกัดไฟไม่ให้ปะทุขึ้นมาอีกนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบสอง เข้าตรวจสอบ และพบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมทั้งนำเครื่องตรวจวัดอากาศไปตั้งหาค่ามลพิษจากผลกระทบไฟไหม้บ่อขยะค่ะ นายแดนสวงวรรณวงศรนักวิชาการสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจคัดกรองประชาชน เบื้องต้นก็ยังไม่พบว่าได้รับผลกระทบจากมลพิษบ่อขยะ แต่ยังต้องเฝ้าระวังทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เข้าไปดับไฟ เพราะว่าเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบในภายหลังเช่นกันค่ะ